สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับกองพลมังกรโลหิตนะ กันนะครับ ก็ในชุดนี้นะครับก็ มีที่เป็น Dragon World นะฮะออกมาอยู่ สาม ใบนะครับ ส่วนอีกหนึ่งใบเป็น Lost World ก็จะไปจับคู่อยู่ในเป็น Lost World นะกับความสามมี item เว monster หนึ่งนะครับ ในชุดของมังกรโลหิตนะชุดของมังกรโลหิต จะมีตั้งแต่ SCP นะ SCP ก็จะเป็นชุดเปิดซองนะครับ แล้วก็มีชุดของ SBT ศูนย์สาม นะ ศูนย์สาม แล้วก็ SB CBT นะครับ แล้วก็ชุด SSP นะครับ ถ้าใคร ใครอยากอยากจะเล่นนะจะไม่หา SCP นะก็ ก็ใช้ ศูนย์สาม กับ CBT ก็ยังพอ จัด deck ได้นะ ก็เพราะ CBT ก็มีตัวที่เป็นบัตรไอตัว กันนะครับ แต่ถ้าอยากอยากจะหาชุดของ SCP นะก็จะมี reprint กันมา เดือนนี้ปลายเดือน ปลายเดือนกรกฎาคมครับในชุดของ s s p ศูนย์สองเนี่ยออกวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ก็สามารถสั่งได้ใน vgcardshop.com กันได้เลยนะครับ ก็มีกัน สาม ใบนะนี่มาดูกันที่ใบแรกนะครับกับ Enchant Envy Dis เป็น monster size สองนะที่มีความสามารถ Act นะครับ ก็ เข้า soul นะไม่ได้เล่นในสนามนะเป็นตัวสาย support นะครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ เลือดนะมังกรโลหิตนะการ์ดนี้และมังกรโลหิตนะกัน ยกเลิกความสามารถ การยกเลิกความสามารถ แล้วก็ในระหว่าง turn ของคู่แข่งครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul โลหิตนะครับ เมื่อ monster คู่แข่ง ความสามารถของการ์ดเราครับ ได้จั่ว หนึ่ง life คู่แข่งหนึ่งด้วย ก็เรียกว่าเอามากันเอามากัน ด้วยความสามารถนะก็สามารถใช้ใช้แทน option นะเออ buddy option มัน มัน ความสามารถเหมือนกันเนอะก็สามารถเอามาใส่ option ได้เลย แล้วก็ดีกว่าก็คือยิง life ฝั่งข้ามได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่ากับด้านแอปพลอสนะครับ จ่าย life สองหน่วย ก็เป็นการ์ดนะเลือก monster มังกร เลือก monster หนึ่งใบในสนามเราครับ แล้วก็นำ โลหิตจากกองการ์ดไม่เกิน สอง ใบเข้าสู่ soul นะ การ์ดจากกองยัด soul ได้ สอง ใบเลยแล้ว การ์ดนะและนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ยัดเข้าไปทีถึง สาม ใบเลยนะครับ เรียกว่าหนัก เลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับกับ Righteous Spirit นะครับ Nemesis Soul นะครับ เป็น นะครับมี Double Attack แล้วมี Soul Guard ครับนำ พลมังกรโลหิตจาก drop เรา สอง ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดหนึ่ง gauge นะครับ เมื่อเริ่มต้น main ทั้งสองฝ่ายครับนำใบบริสุทธิ์จากกองการ์ด นะเข้าสู่ soul ของ monster มังกรโลหิตได้นะ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ต้น Main Phase ก็ได้ยัด soul นะเริ่มต้น Attack Phase เลือกของคู่แข่งเนี่ยเลือกว่ากองพลมังกรโลหิตบนสนามเรานะครับ เมื่อโจมตีจะย้ายนะจะย้ายการโจมตี การการที่เลือกเนี่ยก็จะต้อง เลือกเป็น monster นะ เลือกเป็น item ไม่ได้ได้ไหมผมไม่ได้บอก ก็ให้ย้ายมาตี item เหรอ ไม่ได้นะ เออ หนึ่งใบบนสนามเรา การ turn นั้นนะจะต้องการโจมตีย้ายมา ให้ไปตีเวทเซตนี้เหรอ ไม่ได้นะ ได้แต่เขาน่าจะเป็นแค่ monster อย่างเดียวนะครับ ถ้ามี item ก็คือตีเขาผู้เล่น ถ้าตีไปเวทเซตไม่ไม่ อันนี้ bug นะ น่าจะเรียกแค่แค่ monster น่าจะเป็น นะแต่ถ้าเป็น item มันก็เลือก item นะเพราะว่ามันเป็น item เนี่ยเลือกเลือกใส่ item ก็ตีใส่ แต่เลือกใส่เวทเซตก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ว่าว่าเลือกแล้วตีใส่เวท ทางนะก็ก็สามารถจะบอกกันได้แต่แอดมินว่าเลือกใส่เวท นะครับ แล้วก็กองพลมังกรโลหิตนะก็อธิบายกฎ ของตัว Counter Attack นะก็ ดี ไอ ในชุดของ เอส ซี บี ที นะจะทำลาย monster ของคู่แข่งทุกใบนะครับ ปกติของ Counter Attack ก็จะทำลายแค่ตัวเดียวเนะอะถ้าใครมาฟังอยู่แล้วเล่นเลด ก็สามารถที่จะรู้ไว้นะ ก็ทำลายทุกใบเลยที่ มี Defense น้อยกว่าด้วยนะ เป็นใบ Daily Eye ชุด เอส ซี บี มาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอนะก็ลาไปก่อนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ vgcardshop.com นะสินค้านี้ออก ยี่สิบ กรกฎาคมเซเว่นนะจ๊ะ บ๊ายบาย